Action.
เฮ้ย
โอ้ยนี่แกตบหน้าผัวฉันทำไมเนี่ย
แกก็ถามมันเองดิว่ามันไปทำอะไรมา
มึงไปทำอะไรมา
พี่ทำอะไร
ก็เมื่อวานฉันโพสต์รูปลูกฉันลงเฟซแล้วมึงไปคอมเมนต์ว่าอะไร
มึงไปเม้นว่าอะไร
พี่ก็แค่เม้นเล่นๆเฉยๆไม่ได้ไม่ได้มีอะไร
มึงล้อเล่นแน่จริงมึงก็พูดต่อหน้าเมียมึงดิว่ามึงไปคอมเมนต์ว่าอะไร
มึงตอบมาอย่างนี้มึงเม้นว่าอะไร
คือ พี่ คอมเมนต์เล่นๆเฉยๆพี่พี่ก็ไปเม้นว่าเออลูกชายซีน่ะหน้าตาเหมือนพี่เลยอะ แค่นั้นเอง
มึงแค่ล้อเล่นแต่ผัวกูมันจริงจังเว้ยมันบอกให้กูมาลากมึงไปตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ยถ้าเกิดมึงไม่ไปอ่ะมันจะหย่ากับกู
ฮะถึงขั้นตรวจ ดี เอ็น เอ เลยเหรอ
เออ
เฮ้ยไม่เอาอ่ะไม่ไปหรอก ดี เอ็น เอ อ่ะ
มึงต้องไปมึงทำอะไรไว้อ่ะมึงต้องรับผิดชอบ
ไม่ไม่ยังไงพี่ก็ไม่ไปอ่ะไปดูไอ้ ดี เอ อ่ะ
มึงลงมาเดี๋ยวนี้กูเมื่อยคอลงมา มึงต้องไปถ้าวันนี้มึงไม่ไปกูนอนไม่หลับ
เออนี่ที่รักไม่เชื่อใจเขาหรอที่รัก
ไม่เชื่อกูเชื่อมึงมากมั้งเนี่ยโอ้โหกูเริ่มสงสัยพวกมึงสองคนแล้วนะ
โอ้โหที่รักคิดได้ยังไงอ่ะไอ้ซีน่ะไม่มีใครเอาหรอกบ้านหน้าหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมก็ไม่มีใครเอาว่าโหหน้าตาโอ้โหนี่หน้าผากหรือลานจอดรถเนี่ยทีแรกตกใจนะมองไกลๆเอ้ยนึกว่า airport อยู่ตรงนี้เออที่ไม่ใช่ที่หน้าผากไอ้ซีนนี่ว่าโอ้โหหน้าตาอย่างเงี้ย ถึงแม้พี่อย่างงี้นะพี่ก็เลือกอย่างเงี้ยไม่เอาหรอกซีนดูสิโอ้อะไรก็ไม่รู้นี่นี่ขาหมูทีแรกนึกว่าขาหมูนะพอดูใกล้ๆเออใช่ว่ะเป๊ะเลยโอ้โหเป๊ะ
มึงจะไปหรือไม่ไปถ้ามึงไม่ไปกูพามึงไป
อ้าวไปอย่างนี้เลยมึงคอมเมนต์ทำไมว่าหน้าเหมือนลูกชายกูฮะ
เออเออเออ เออเออ
รับผิดชอบเลย
เอ
เลิกงานแล้วเฮ้ย รีบไปไหนวะ
เฮ้ยกูได้ข่าวว่าเมียผู้ใหญ่บ้านอ่ะจับได้ว่ามีผู้หญิงมาอ่อยผู้ใหญ่บ้านถึงบ้านเลยนุ้ยตอนเนี้ยเขานัวเนียกันอยู่แถวแถวนู้นอ่ะเขาตบตีกันอยู่นุ้ยมึงจะไปดูกูเปล่าฮะ
ไอ้ผู้ใหญ่เขียวเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ไอ้เขียวอ่ะ
เฮ้ยเขียวเป็นคนแบบนี้เหรอวะ
ก็มีคนมาอ่อยไงเมียผู้ใหญ่บ้านสมส้มอ่ะอันนั้นเขาโอ้โหไม่ยอมไง
ถึงว่าล่ะ วันนั้นเห็นขับผ่านหน้าออฟฟิศอะเหมือนมีผู้หญิงซ้อนไว้ด้วยเฮ้ย
เออ
ไปด้วยดิ
เออไปไปไปดิ เออ
ผู้หญิงแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
มึงกล้าดียังไงมาอ่อยผัวกูถึงที่บ้านเนี่ยฮะ
ไหน ฮะใครวะฮะไม่มีผัวเป็นของตัวเองหรือไงถึงได้มาอ่อยผัวชาวบ้านถึงหน้าบ้านแบบเนี้ย
จะใครอีกล่ะก็เมียมึงนี่ไง ที่รัก เมื่อวานตบเขาอ่ะ
เจ็บไหมที่รัก ไหนดูสิ อืมเอ้ากูไม่อยู่แค่สามวันมึงกล้าทำแบบนี้เหรอถ้ากูไม่อยู่เป็นปีนะมึงไม่ท้องกับคนอื่นไปแล้วเหรอฮะอืมอืม อืมเอ้ยช่วยกันตีหน่อย
ตีด
ใครจะไปเอาไอ้ซีได้ล่ะเอาไม่ได้หรอกเอาไม่ลงหน้าตาอุบาทอย่างเงี้ยเอาไม่ได้หรอกพี่อ่ะไม่เอาดูสิโอ้นี่หน้าผากหรือลานจอดเครื่องบินเนี่ยบ้าโทโทโทธโมสังโคนี่โอ้นี่ที่แรกนี่ว่าขาหมูนะเออดูไปดูมาเออใช่ว่ะขาหมูว่ะอย่างเงี้ยโอ้ไม่เอาหรอกไปตรวจดีเอ็นเอบ้าบอคอยหอยทอดพี่ก็เลือกนะถึงพี่จะหน้าตาอย่างเงี้ยพี่ก็เลือกเฮ้ยอย่างงี้ใครจะไปเอา ให้ฟรีๆเอาไหมถามสิ